บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัมมาบะอ์ด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับกลับมาพบกันในรายการอิสลามมีคำตอบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีสามคำถามด้วยกัน ที่จะอธิบายให้พี่น้องได้รับทราบได้เข้าใจในคำถามที่พี่น้องถามกันเข้ามานะครับ พี่น้องจากจังหวัดสงขลานะครับถามว่า เราจะแบ่งมรดกกัน ก่อนที่พ่อแม่จะตายเนี่ยได้ไหม บางคนบอกว่าไม่ได้ ต้องรอให้ตายก่อน นะครับและในคำถามบอกว่า พ่อเนี่ยเกิดความไม่สบายใจ เกรงว่าจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในระหว่างบรรดาลูกๆก็เลยจัดสรรแบ่งมรดกให้เรียบร้อย นะโดยพ่อบอกว่าจะได้เรียบร้อย ก่อนพ่อที่จะตายก่อนแม่จะตายมรดกจะได้ถูกแบ่งแบบเรียบร้อยไม่ต้องทะเลาะกัน อย่างนี้ จะทำได้หรือไม่ อ่าเป็นเรื่องที่ น่าคิดทีเดียว พี่น้องจำไว้นะ คำถามนี้ขออธิบายว่า คำว่ามรดก ภาษาอาหรับเรียกว่ามีรอสนะครับหมายถึงมาคอลละฟะฮุลมัยยิต ก็คือสิ่งหรือทรัพย์สินที่ผู้ตายทิ้งเอาไว้ ตรงนี้เรียกว่ามรดก ถ้าผู้ที่เป็นเจ้าของมรดกยังไม่ตาย เราไม่เรียกทรัพย์สินตรงนั้นว่าเป็นมรดก ก็คือเขามีเจ้าของของเขา เจ้าของของเขาก็คือพ่อคือแม่หรือพ่ออย่างเดียวหรือแม่อย่างเดียวก็ตามแต่ เราเรียกว่าทรัพย์สินตรงนี้เป็นทรัพย์สินเป็นสิทธิ ของคนที่เป็นเจ้าของ ยังไม่เรียกว่ามรดก จะเรียกว่ามรดกได้ก็ต่อเมื่อทรัพย์สินตรงนั้นเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของตายจากไปแล้วจึงจะสามารถเรียกทรัพย์สินตรงนั้นว่าเป็นมรดกได้นี่คือประเด็นหนึ่ง มรดกของผู้ตายเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง มรดกของผู้ตายนะ เอ่อครอบคลุมถึง สี่ประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทรัพย์สินของผู้ตายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน รถยนต์ นะเงินทองในธนาคาร <coughs> เงินทองในเซฟบ้าน หรือเรือกสวนไร่นาต่างๆทั้งหมด เป็นมรดกของผู้ตายเรียกว่าทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเรียกว่ามรดกได้ แล้วก็ข้อที่สอง ทรัพย์สินต่างๆที่อยู่กับลูกหนี้ คือเงินที่เป็นหนี้นะที่อยู่ที่ลูกหนี้เนี่ยอันนั้นก็ถือว่าเป็นมรดกของผู้ตายด้วย ประการที่สาม สิทธิทางหุ้นส่วนต่างๆของผู้ตาย หรือมูลค่าหุ้นส่วนจากโรงงานต่างๆจากบริษัทต่างๆของผู้ตายนี่ก็ถือว่าเป็นมรดกของผู้ตาย และประการที่สี่ สิทธิทางนามธรรม เช่นภาระจำยอมที่ผู้ตายไปทำเอาไว้กับคนอื่น สิทธินะครับให้ใช้ สิทธิที่คนคนหนึ่งให้ผู้ตายใช้เรื่อยไปโดยไม่มีเวลาจำกัดตรงนั้นก็ถือว่าเป็นมรดกได้ลูกหลานก็รับสิทธิตรงนี้ต่างๆได้เป็นมรดกได้เช่นเดียวกัน แต่ทั้งหมด ที่กล่าวมาตรงนี้นะ จะเรียกว่ามรดกได้ก็ต่อเมื่อเจ้าของมรดก ตายเสียก่อน ประเด็นสำคัญก็คือว่าการแบ่งมรดกกันก่อนที่แม่จะตายก่อนที่พ่อจะตาย โดยพ่อจัดแบ่งให้แก่ลูกๆและก็ภรรยาและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีสิทธิ์รับมรดก ตรงนี้ไม่เรียกว่าเป็นการแบ่งมรดก แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ไม่เรียกว่าเป็นการแบ่งมรดกนะ แบ่งมรดกมรดกเมื่อกี้เราทราบไปแล้วต้องมีเจ้าของมรดกนั้นตายซะก่อน เจ้าของทรัพย์สินตรงนั้นตายซะก่อนจึงจะเรียกว่ามรดก ถ้าเจ้าของทรัพย์สินตรงนั้นยังไม่ตายไม่เรียกว่ามรดก อ้าวแล้วก็แบ่งกันก่อนจะตายล่ะสามารถทำได้แต่ไม่เรียกว่าแบ่งมรดกเราเรียกว่า เป็นการให้ทรัพย์กันโดยเสน่หา เป็นการแบ่งทรัพย์สินกันโดยเสน่หา ซึ่งเจ้าของทรัพย์ที่เป็นพ่อเป็นแม่สามารถทำได้ โดยไม่มีอัตราส่วนใดๆทั้งสิ้น พ่อแม่จะแบ่งทรัพย์สินกันโดยเสน่หาให้ทรัพย์สินกันโดยเสน่หาแก่ลูกๆโดยแบ่งเท่าเทียมกันก็ได้ หรือบางทีเห็นว่าคนโตเนี่ยนะโอ้โหเรียนจบด็อกเตอร์ กว่าฉันจะส่งให้แก่เขาเรียนจนจบฉันหมดเงินไปเยอะมากลูกคนสุดท้องเพิ่งจะอยู่ป สี่เองอ้าวไถ่งั้นไอ้ลูกคนโตเอาไปน้อยหน่อยไอ้ลูกคนสุดท้องเอาไปเยอะหน่อยแล้วแต่เลย พ่อและแม่มีสิทธิ์ที่จะจัดสรรปันส่วนได้ โดยที่ไม่มีอัตราส่วน โดยที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น ซึ่งมีข้อแม้อยู่ข้อเดียว ที่พ่อและแม่ต้องคำนึงถึง ก็คือ ให้จัดสรรปันส่วนทรัพย์เหล่านั้นไปด้วยความยุติธรรม อย่างเนี้ยยุติธรรมไหมเช่นลูกคนโตเอาไปล้านบาท เพราะอะไรเพราะก่อนที่จะ ให้ลูกคนโตจบด็อกเตอร์เนี่ยเสีย ทรัพย์สินในการส่งเสียให้เราเรียนหมดไปเป็น สองสาม ล้านบาท สมมติอย่างนี้นะ แล้วก็เอาพอจบด็อกเตอร์มาแล้วมีงานการทำที่ดีเงินเดือนเป็นแสนแล้วเอาไอ้คนนี้เอาไปน้อยหน่อย ได้ล้านหนึ่ง ส่วนลูกคนเล็ก อ๋อเหรอเพิ่งจะเรียนป สี่เอง กว่าที่มันจะเรียนต่อไปจนกระทั่งจบปริญญาหรือจบจบการศึกษาสูงๆเนี่ยก็ต้องใช้เงินใช้ทองอีกเยอะอ่าทางนั้นคนเล็กเอาไปสามล้านไอ้คนโตเอาไปล้านเดียวอย่างเนี้ย พ่อแม่มีเหตุผลในการที่จะจัดสรรปันส่วนทรัพย์สินให้โดยเสน่หา นะครับแล้วก็ถามว่ายุติธรรมไหมก็น่าจะอยู่ในกรอบของความยุติธรรมนะเพราะว่าคนโตเอาทรัพย์สินไปเรียนแล้วไปศึกษาแล้วจนกระทั่งจบด็อกเตอร์ไอ้คนเล็กเพิ่งจะอยู่ป สี่เองอย่างเนี้ยอาจจะให้แตกต่างกันได้คำนึงถึงเหตุผลว่าด้วยความยุติธรรม ถ้าไม่ยุติธรรม พ่อแม่ก็จะถูกต้องถูกสอบสวนว่าทำไมให้ลูกในลักษณะที่เป็นความไม่ยุติธรรม ขอชี้แจงว่าทั้งพ่อและแม่เนี่ย มีสิทธิ์นะครับ ในการที่จะแบ่ง แบ่งทรัพย์สินให้โดยเสน่หาเนี่ยนะในลักษณะที่แตกต่างกัน พ่อและแม่มีสิทธิ์แต่ว่า พยายามนะให้อยู่ในกรอบของความยุติธรรมเพราะอะไรเพราะอัลกุรอานเนี่ยได้กำชับเอาไว้นะครับว่าอินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซาน แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงกำชับให้สู่เจ้าทั้งหลายนั้นมีความยุติธรรม และทรงกำชับให้สู่เจ้าทั้งหลายนั้นทำคุณงามความดีต่อกันและกันอัลลอฮ์กำชับ อินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีนแท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรักบรรดาผู้ที่มีความยุติธรรม ถามว่าถ้าเกิดว่าพ่อแม่เอาละ ท่านมีสิทธิ์ในการที่จะแบ่งทรัพย์สินให้โดยเสน่หาก่อนตายนะท่านมีสิทธิ์แต่ถ้าหากว่าท่านทำในลักษณะที่ไม่ยุติธรรม อัลลอฮ์ก็ไม่รัก อัลลอฮ์ก็ไม่ปรารถนาที่จะให้พ่อและแม่ทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เรื่องของทรัพย์สิน ที่พี่น้องถามตรงนี้ก็คือ แบ่งกันได้ไหมก่อนจะตายแบ่งได้ นะครับ เรียกว่าแบ่งมรดกหรือเปล่าไม่เรียกว่าเป็นการแบ่งมรดกเพราะผู้ที่เป็นเจ้าของทรัพย์ยังไม่ตาย แล้วเรียกว่าอะไรล่ะเรียกว่าเป็นการมอบทรัพย์สินให้กันโดยเสน่หา โดยสามารถที่จะมอบแตกต่างกันได้ไม่มีอัตราส่วนได้กำหนดเอาไว้ และพ่อแม่ก็จะต้องแบ่งไปในลักษณะให้อยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมนี่คือรายละเอียดของคำถามนี้นะครับ มาคำถามที่สองเลยพี่น้องครับ คำถามที่สองนี้ จากพี่น้องหน้าราม นะครับจากพี่น้องหน้าราม คืออย่างนี้ ไปยืนละหมาดเขาบอกว่าผมไปยืนละหมาดตามคนคนหนึ่ง แต่พอละหมาดไปได้ประมาณสัก รอกะอาหนึ่งรู้เลยว่าคนคนนี้น่ะละหมาดเร็วมากอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรทั้งก้มทั้งสุญูดทั้งรอกะ อัตตะฮิยุอัตตะฮิยาเนี่ยคงจะเร็วมากทีเดียว ผมก็เลยเลิกละหมาด แล้วก็มาละหมาดคนเดียวแบบสงบนิ่งใหม่ เพราะไม่สามารถที่จะ ทำตามผู้นำหรือว่าอิหม่ามคนเนี้ยเพราะอิหม่ามคนนี้ทำเร็วเหลือเกินหรือคนละหมาดคนเนี้ยทำเร็วเหลือเกิน ถามว่าผมทำถูกต้องไหม คือเลิกละหมาดเลยแล้วก็มาละหมาดด้วยความสงบนิ่ง เอาละพี่น้องขอชี้แจงตรงนี้นะครับว่า ท่านถ้าหากว่า <coughs> ไปละหมาดตามคนคนหนึ่ง แล้วเขาละหมาดแบบเร็วเลยนะ ละหมาดแบบด่วนจีเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บละหมาดเร็วเหมือนไก่จิกข้าว ท่านสามารถที่จะหยุดละหมาดตรงนั้นเลย นะครับหยุดแล้วก็เนียดตั้งใจว่าไม่ตาม ไม่ละหมาดตามคนคนนี้แล้วและท่านก็ละหมาดของท่านไปจนกระทั่งจบอันเนี้ยอนุญาตให้ทำแบบนี้ไม่ต้องเลิกละหมาดหรอก นะครับอนุญาตให้ตั้งเจตนานะครับไม่ตามอิหม่ามคนนี้ต่อไปแล้วก็ละหมาดของเราเดียวๆเลยตั้งเจตนาตรงนั้นเลยแหละนะครับแล้วก็ละหมาดต่อไปจนจบ เนี่ยท่านสามารถทำได้อย่างนี้ เอ่อถ้าหากว่าท่านเลิกละหมาดไปเลยเนี่ยนะครับ โดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะปฏิบัติอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นท่าน ตั้งเจตนาว่าไม่ตามคนคนนี้อีกต่อไปเพราะว่าเขาละหมาดเร็ว การละหมาดเร็วนะครับพี่น้องก็เรียนรู้ไปแล้วนะครับโดยที่ท่านนบีเคยเห็นซอฮาบะห์คนหนึ่ง ยืนละหมาดแบบจ้ำเอาจ้ำเอา พอละหมาดเสร็จมาหานบีนบีบอกว่ากลับไปละหมาดใหม่ คุณไม่ได้ละหมาดนบีบอกอย่างนั้น ไอ้คนคนนี้ก็กลับไปละหมาดใหม่แล้วก็ละหมาดเร็วเหมือนเดิมจ้ำเอาจ้ำเอาจ้ำเอา พอละหมาดเสร็จก็ลุกรีบรุดมาหาท่านนบี ท่านนบีบอกว่ากลับไปละหมาดใหม่ทำถึงสามรอบด้วยกัน มาตอนหลัง คนคนนี้ก็ถามท่านนบี ขอร้องท่านนบีบอกว่าท่านนบีสอนฉันหน่อยเถอะ ว่าท่านจะต้องทำยังไงนบีก็สอน ให้ตักบีร เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กอดอก แล้วก็การดูอาอิฟติตาอ่านแบบช้าๆเวลารุกัว นะครับเวลารุกัวก็ให้สงบนิ่งซะก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นเงยขึ้นมาเอียติดานเวลาสุญูดก็ให้สงบนิ่งเสียก่อน แปลว่าให้สงบนิ่งในทุกๆอิริยาบถของการละหมาด นี่คือสิ่งที่ท่านนบีสอนแก่คนคนนั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านละหมาดไปตามเข้าไปในลักษณะที่เร็วด่วนจีอย่างนั้นหนึ่งท่านก็อ่านไม่ครบถ้วนสมบูรณ์สองเป็นละหมาดที่ท่านนบีห้ามที่จะละหมาดด่วนจีแบบนั้น ท่านมีสิทธิ์เลยนะ ในการที่จะตั้งเจตนาว่าไม่ตามคนคนนี้อีกต่อไปแล้วท่านก็ละหมาดแบบสงบเรื่อยไปจนกระทั่งเสร็จสิ้นการละหมาด นะฮะแต่ถ้าหากว่าท่านหยุดละหมาดไปเลยแล้วก็มาละหมาดใหม่ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนั่นแหละเพราะท่านเองไม่รู้นะครับถ้ารู้แล้วก็ทำวิธีที่ผมบอกตรงนี้นะครับวัลลอฮุอาลัมนะครับ คำถามข้อที่สามนะครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่มาชาอัลลอฮ์ จังหวัดเชียงใหม่นะครับถาม เกี่ยวกับเรื่องของคนที่เป็นเพื่อนบ้าน ที่เขาทำชีริก รู้อย่างชัดเจนเลยนะครับเขาทำชีริกโดยมีเครื่องรางของขลังห้อยที่คอ แล้วก็ไปหาหมอมนไปหาหมอไสยศาสตร์อยู่ตลอดเวลา อย่างเนี้ย เขานำเอาอาหารมาให้กับเรา เราจะรับประทานได้ไหม ท่านพี่น้องครับ ข้อสำคัญอย่างยิ่งก็คือขอให้เราทำหน้าที่เตือนคนคนนี้ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะคนเราในเมืองไทยเนี่ยแปลกนะ เห็นใครทำปิดพับเนี่ยโทรมาเลยมาถามถามถึงข้อตัดสินในศาสนา ผมอยากจะทราบว่าเวลารู้ถึงข้อตัดสินในศาสนาแล้วเนี่ยเราไปเตือนเขาบ้างหรือเปล่า อาจจะไม่มีวาทศิลป์ทางคำพูดทางวาจาที่จะไปเตือนเขา ก็ขอให้เขียนเป็นข้อความเขียนไปในลักษณ์อักษร นะครับสลามถึงเขา แล้วก็เตือนเขาดีๆนะฮะอาจจะไม่ให้ไม่ต้องให้รู้ว่าใครเป็นคนเตือนก็ได้แต่เขียนข้อความที่สุภาพอ่อนโยนเตือนกันรักกันในศาสนาของอัลลอฮ์ แล้วก็ส่งไปจดหมายไปถึงบ้านเขา พอแน่ใจว่าเขาอ่านจดหมายแล้วบางทีเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ แล้วเราก็จะได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์ ได้รับความดีงามจากอัลลอฮ์อย่างมากมายเพราะศาสนาเนี่ยคือการเตือนกัน อัดดีนุนนะซีฮะ ศาสนาคือการนะซีฮะคือการตักเตือนถ้าเราไม่เตือนเขาแน่นอนอย่างยิ่งเราก็มีความผิดเตือนก่อนเป็นอันดับแรก ถ้าเตือนแล้วมั่นใจว่าเขาได้รับคำเตือนแล้วเขาไม่เปลี่ยนแปลง นะครับเวลาเขาเอาอาหารอะไรมาให้เราก็ขอมาอัฟนะ นะครับเพราะว่า ท่านเองเนี่ยทำในสิ่งที่มันถือว่าสิ้นสภาพเป็นการเป็นมุสลิมไปแล้ว คือไปห้อยเครื่องรางของขลังไปหาหมอดูไปหาหมอไสยศาสตร์พูดกับเขาตรงๆเลยภายหลังจากเตือนแล้วนะ นะครับหรือ บางทีให้อิหมัมเป็นผู้ที่ตักเตือน บางทีให้ผู้รู้ที่อยู่ในกำปงนั่นอยู่ในตำบลนั่นเป็นคนตักเตือนดีที่สุด ให้ทำหน้าที่ซะก่อน หลังจากที่เราทำหน้าที่ตักเตือนเขาแล้วค่อยประกาศจุดยืนของเรากับเขา ถ้า แล้วก็บอกกับเขานะแต่ว่าเรายังเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันและกันได้นะ คือก็ยิ้มแย้มกับเขาสลามไม่ต้องไปให้เขาอีกเพราะอะไรเพราะว่าเขา เขาเป็นผู้ที่สิ้นสภาพแห่งการเป็นมุสลิมไปแล้วอันนี้ภายหลังจากตักเตือน ภายหลังจากที่นำเสนอหลักฐานให้แก่เขาอย่างชัดเจนแล้วนะครับก็ขอชี้แจงให้พี่น้องทราบเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์